กราบสวัสดีคุณผู้ชมและน้องๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoonBoo Gaming Channel กับคลิปเปิดตำนาน MOBA และเคลียร์ปมก๊อปเกมระหว่าง ROV และ LOL Wild Rift นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆ ที่เข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร ถ้าไม่กดมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะ live stream หรือว่าจะอัพคลิปนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าทั้ง ROV และ League of Legends Wild Rift เนี่ย เป็นเกมสไตล์ MOBA เหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มพูดว่าใครก๊อปใคร เดี๋ยวผมขอเปิดตำนานเกม MOBA ก่อนเลยนะครับ ย้อนไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด StarCraft เป็นวิดีโอเกมประเภทวางแผนเรียลไทม์พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Blizzard Entertainment และพัฒนาจนเกิดเป็นแผนที่ของ StarCraft ที่ชื่อว่า Aeon of Strife ในแผนที่นี้จุดมุ่งหมายของแต่ละทีมในฉากก็คือทำลายฐานทัพใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามที่เรียกว่า Ancient ซึ่งมีการป้องกันหนาแน่นที่สุดอยู่ตรงมุมของแผนที่ โดยผู้เล่นจะได้ควบคุม unit ที่ทรงพลังที่สุดที่เรียกว่าฮีโร่รวมกับพรรคพวกซึ่งถูกควบคุมผ่านประดิษฐ์ปัญญาที่เราเรียกว่า creep และจากรูปแบบการเล่นของเกมตามบทบาท ผู้เล่นจะสามารถอัพเลเวลฮีโร่ของตนและซื้อทองเพื่อซื้อไอเทมระหว่างการเล่นได้ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า Warcraft สาม Reign of Chaos ได้ออกสู่ตลาดโลก และ Aeon Strife Map ใน StarCraft ก็ได้ลงมาสู่ใน Warcraft สาม Reign of Chaos ด้วยเช่นกัน ด้วยในเกม Warcraft สาม นั้น Map Editor อันใหม่ที่มีความสามารถในการพัฒนาแผนที่สูงกว่าในเกม StarCraft นั้นทำให้การสร้างแมปออกมาทำได้ดีกว่าเดิม จนในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เวอร์ชันแรกของ Defense of Ancient ก็เปิดตัวครั้งแรกในที่สุด Defense of
The
Ancient ใช่แล้วครับ นั่นคือ Dota หรือว่า .A ที่พวกเราคนไทยประเทศเดียวในโลกเรียกกันว่า .A นะครับ จนในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บริษัท Riot Games ก็ถือกำเนิดขึ้นในวงการเกมอย่างเป็นทางการ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เริ่มมีข่าวของการเปิดตัวเกม League of Legends หรือว่า LOL ในเวอร์ชัน พี ซี และเปิดตัวในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในที่สุด และแน่นอนครับ ในทีมงานที่พัฒนาเกม League of Legends เนี่ย ก็มีผู้พัฒนาที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาเกม .A มาด้วย ย้อนไปในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง Tencent บริษัทเจ้าพ่อโซเชียลมีเดียจากจีน ก็เข้าซื้อหุ้นส่วนใหญ่ของ Riot และล่าสุดทาง Riot ก็ออกมาบอกแล้วว่า Tencent Take over Riot ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และภายในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Realm of Valor หรือว่า ROV ก็ถือกำเนิดขึ้นมา เกมมือถือจากค่าย Tencent Game ที่พัฒนาโดย Timmy Studio Group โดยมีพื้นฐานมาจากการดัดแปลง League of Legends จากค่าย Riot Game จัดจำหน่ายและให้บริการในประเทศไทยโดย Garena ซึ่ง Tencent เป็นเจ้าของที่ถือครองหุ้น Riot ไว้ในมืออยู่แล้ว มานำเสนอใหม่บนมือถือนอกจากจะเป็นเจ้าของใหญ่เดียวกัน โดย Tencent และยังได้ข่าวว่าทีมพัฒนา ROV ก็ยังมีทีมพัฒนาที่เคยพัฒนา League of Legends มาก่อนอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไมเกมสองเกมนี้มันละม้ายคล้ายคลึงอย่างเป็นพี่น้องท้องเดียวกันเลยนะครับ และ ROV ก็ดังเป็นพลุแตกจนมาถึงตอนนี้ในที่สุด ต่อให้ดังหรือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในไทย และประเทศเพื่อนบ้านมากแค่ไหน ในกระแสทั่วโลกก็ยังประสบความสำเร็จไม่มากพอนะครับ เมื่อเทียบกับ League of Legends ในเวอร์ชัน พี ซี ที่ความนิยมและตลาด e-sport ติดลมบนไปทั่วโลกตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ผมคิดว่า Riot เล็งเห็นถึงโอกาสในส่วนนี้ในตลาดโลก เลยเกิดโปรเจกต์ใหญ่อย่าง League of Legends Wild Rift ขึ้นมา ที่มีข่าวผ่านมาหลายปีแล้ว และตอนนี้ก็เปิดให้บริการ Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Riot จะเป็นทั้งผู้พัฒนาและให้บริการเอง โดยไม่ผ่าน Garena แบบ ROV แต่อย่างใด หรือสรุปก็คือ ROV จำหน่ายโดย Garena ซึ่งมีเจ้าของเป็น Tencent และ League of Legends Wild Rift จำหน่ายโดย Riot ซึ่ง Riot ก็มีเจ้าของโดย Tencent เหมือนกัน ต่างบริษัทกัน ต่างทีมผู้พัฒนากัน แต่มีเจ้าของใหญ่เป็นคนเดียวกัน ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเกมทั้งสองเกมถึงมีบางอย่างที่คล้ายกันซะเหลือเกิน นั่นก็เพราะว่าการสร้างเกมใหม่ขึ้นมาเกมหนึ่ง โดยทีมพัฒนาที่เคยทำเกมเกมหนึ่งมาก่อน มักจะนำข้อดีหรือว่าโมเดล หรือว่ารูปแบบบางอย่างในเกมนั้นมา และแต่งเติมต่อยอด ใส่ไอเดียและความต้องการของผู้เล่นหรือผู้บริโภคไปในเกมใหม่ ไม่แปลกเลยครับที่มันจะคล้ายกันในหลายๆเกม ต่อไปนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผม BoonBooGaming เลยนะครับ สำหรับผมที่เล่นเกมมาเป็น สิบ สิบ ปี เห็นดราม่าก๊อปเกมก๊อปปืนก๊อปตัวละครมาก็เยอะ ด่าเกมนั้นว่าขยะบ้างอะด่าเกมนี้ว่าเกมเด็กน้อยบ้างล่ะ แต่ผมคิดว่าการที่เกมเกมหนึ่งเนี่ยจะมีภาพกาก มันก็หมายความว่าโทรศัพท์หรือว่าคอมคนที่มีงบน้อยจะเข้าถึงได้ในแบบเท่าเทียมกันไม่ใช่หรอครับ เราทุกคนก็อยากเล่นเกมที่สนุกเหมือนกันไม่ใช่หรอครับ นั่นหมายถึงความเท่าเทียมในการเล่นเกมยังไงล่ะครับ และเพื่อนๆคิดว่าถ้าอยู่ดีสุ่มโทรศัพท์ของคนมาหนึ่งร้อยคนเนี่ย โทรศัพท์กากหรือว่าโทรศัพท์ตัวท็อปของรุ่นจะเยอะกว่ากันล่ะครับ ใช่แล้วครับ ปริมาณโทรศัพท์สเปคต่ำต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าการเข้าถึงผู้คนของผู้พัฒนาเกมจะมีมากกว่าเกมที่กราฟิกโหดๆไม่ใช่หรอครับ และในมุมมองของผู้พัฒนาเกม การที่เข้าถึงผู้คนได้มากๆ มันคือถังเงินถังทองของบริษัทเกมเลยนะครับ เกมคือความสุขอย่างหนึ่งของมนุษย์ ไม่ต่างจากน้ำโคลาที่รสชาติแทบจะคล้ายกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดันมีหลายยี่ห้อ หรือว่าขนมห่อที่เป็นมันฝรั่งเหมือนกัน ชอบเกมไหนก็เล่นไปเถอะครับ เพราะว่าถ้ามันก๊อปกันจนถึงขนาดที่ต้องฟ้องร้องกันในศาลเนี่ย ทางผู้พัฒนา เขาก็จะไปฟ้องร้องกันเองครับ พวกเขาไม่ปล่อยให้บริษัทตัวเองเสียผลประโยชน์ในส่วนนั้นหรอก เหมือนกับข่าวอันโด่งดังที่ผ่านมา ระหว่างเกม Arena เอฟ ทู กับเกม Rainbow Six ที่สุดท้ายทางบริษัทที่ถูกฟ้องร้องมาก็ต้องปิดเกมไปในที่สุด เหตุผลที่ผมทำ channel นี้ นอกจากเรื่องเงินแล้ว ก็มีเจตนาเดียวนั่นก็คืออยากให้สังคมเกมในประเทศไทยดีขึ้นกว่าเก่าที่ผ่านมานะครับ สำหรับคลิปเปิดตำนานเกม MOBA และเคลียร์ปมดราม่าการก๊อปเกม ROV และ League of Legends เนี่ย ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหน ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย วาจาไหนพูดไม่เข้าหูก็ด่ากันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย ผมไม่โกรธแน่นอน และถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้รับทราบข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ขอให้คุณมีความสุขไปกับมันนะครับ ดีใจมากๆที่คุณผู้ชมและเพื่อนๆน้องๆชมมาถึงตรงนี้ สำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ